สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี 10 บทเรียนอันทรงพลังจากหนังสือวินัยคือโชคชะตาโดย Ryan Holiday มานำเสนอกันนะคะ ซึ่งในหนังสือวินัยคือโชคชะตานี้เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตที่มีค่า ข้อมูลเชิงลึกที่ทุกคนจะพบว่าเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน จุดน่าสนใจหลักของหนังสือเล่มนี้คือการปลูกฝังความแข็งแกร่ง และวินัยภายในเพื่อนำไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น มันไม่ได้ส่งเสริมเพียงแค่พฤติกรรมที่ผิวเผิน แต่มันนำเสนอตัวอย่างมากมายเกี่ยวกับความมีวินัยในตนเอง ที่นำไปสู่ความสงบภายใน และความสุขที่ยั่งยืน หนังสือเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านและสะท้อนความมีวินัยในตนเอง ว่าเป็นปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราได้ ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย 10 บทเรียนดังต่อไปนี้ บทเรียนที่ 1 พลังแห่งวินัยในตนเอง หนังสือวินัยคือโชคชะตาเป็นการตอกย้ำบทบาทสำคัญ ที่วินัยในตนเองจะเป็นกระบวนการในการกำหนดความสำเร็จของเรา มันสอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะเป็นอย่างไร เราจะต้องควบคุมความสามารถของเราให้มีความมุ่งมั่นในการกระทำการใด ๆ อย่างสม่ำเสมอ และรักษาความมุ่งมั่นที่จะสร้างโชคชะตาของเราเอง บทเรียนที่ 2 ยอมรับอุปสรรค หนังสือเล่มนี้ได้เน้นความสำคัญของการยอมรับอุปสรรค และปรับให้เป็นโอกาสในการเติบโต มันสนับสนุนให้เราใช้ความคิดที่สุดโต่งและตระหนักได้ว่าการถอยหลังและการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ไม่ใช่หนทางในการปิดกั้นถนนสู่ความสำเร็จ แต่เป็นหนทางในการพัฒนาศักยภาพส่วนบุคคลของเราเอง 3 บอกไว้ว่า ปลูกฝังความแข็งแรงภายใน ไรอัน ฮอลิเดย์เน้นความสำคัญของการปลูกฝังความแข็งแกร่งภายในและบุคลิกภาพภายใน โดยการสร้างรากฐานของค่านิยมพื้นฐานและความซื่อสัตย์และความแข็งแกร่ง เราจึงจำเป็นต้องมีความอดทนในการเผชิญกับความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งล่อใจที่มีต่อชีวิตของเราที่เราต้องเจออยู่เสมอนะคะทำให้บทเรียนนี้สอนถึงความแข็งแกร่งภายในที่เราจะต้องเผชิญกับทุกๆ อุปสรรคที่เข้ามาหาเรานะคะ บทเรียนข้อที่ 4 บอกไว้ว่า มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ ในหนังสือได้กล่าวว่า เราควรให้ความสำคัญกับเวลาและพลังของเรากับสิ่งที่อยู่ในความควบคุมของเรา ด้วยความเข้าใจและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยความคิดพื้นฐานนี้เราจะสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ และยังสามารถนำความพยายามของเราไปสู่พื้นที่ที่เราสามารถสร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นได้ บทเรียนข้อที่ 5 ได้บอกไว้ว่า ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ หนังสือได้เน้นย้ำพลังของการกระทำที่สม่ำเสมอ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในระยะยาว ส่งเสริมให้ความคิดที่ว่าการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยและสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ในระยะยาวที่สำคัญและยิ่งใหญ่ การมุ่งมั่นในวินัยและกิจวัตรประจำวันของเรา จะทำให้เราสามารถก้าวสู่เป้าหมายของเราได้อย่างมั่นคง บทเรียนข้อที่ 6 การตระหนักถึงสติและตระหนักถึงความสามารถในปัจจุบัน ในหนังสือวินัยคือโชคชะตาได้บอกว่า จุดเด่นความสำคัญของการมีสติ และการตระหนักในปัจจุบันเป็นการโฟกัสที่ปัจจุบัน เราสามารถมีส่วนร่วมในผลลัพธ์ของเราได้อย่างเต็มที่ทำให้การตัดสินใจของเราดีขึ้น และเราจะพบกับความสุขในระหว่างทางที่บ่อยขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับความกังวลเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต บทเรียนข้อที่ 7 ยอมรับตัวเองและรับผิดชอบต่อผลการกระทำของตนเอง ผู้เขียนได้ให้ความสำคัญกับการเป็นเจ้าของชีวิตและการตัดสินใจของตัวเอง ด้วยการยอมรับและรับผิดชอบต่อผลการกระทำทางเลือกและผลลัพธ์ของตัวเอง การได้รับอำนาจในการดูแลโชคชะตาของเรา และการสร้างอนาคตของเราในทุกๆการกระทำของเราเองในชีวิตประจำวัน นี่เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองที่ง่ายที่สุด บทเรียนข้อที่ 8 มองหาการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ในหนังสือได้เน้นย้ำความสำคัญของการแสวงหาการเติบโตส่วนบุคคล และความเป็นมืออาชีพอยู่เสมอ ด้วยการนำ Growth Mindset มาใช้ให้เราเปิดใจเรียนรู้ ปรับตัวและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านของชีวิต การยอมรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเดินทางของเราไปสู่วินัยและความสำเร็จ บทเรียนข้อที่ 9 ยอมรับความไม่สบายและกล่าวขอบคุณตัวเองที่บางอย่างมันเกิดความล่าช้า ในหนังสือได้สอนให้เรารู้ว่า การเติบโตและความสำเร็จที่แท้จริง มักจำเป็นต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน มันส่งเสริมให้เรายอมรับความไม่สบายกายไม่สบายใจ และให้ความสำคัญกับความสำนึกผิด และความล่าช้ามากกว่าความสุขในระยะสั้น ซึ่งการทำเช่นนั้น เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยั่งยืนและบรรลุเป้าหมายที่เราใฝ่ฝันได้อย่างแน่นอน บทเรียนข้อสุดท้าย ค้นหาวัตถุประสงค์และความหมายของชีวิต หนังสือเน้นให้ความสำคัญกับการค้นหาวัตถุประสงค์ และความหมายในการแสวงหาความสุขและความหมายของชีวิตเรา มันส่งเสริมให้เราจัดการการกระทำของเราให้สอดคล้องกับค่านิยม ความปรารถนา และมุ่งมั่น และความมุ่งมั่นของเราเพื่อให้เราไปสู่วัตถุประสงค์ที่แท้จริง และสามารถเติมเต็มตัวเราเองด้วยความสุข ความสมหวัง ได้นำพาเราไปสู่การสร้างแรงจูงใจขั้นลึกเพื่อปลูกฝังวินัยให้เราเอาชนะอุปสรรคต่างๆ บนเส้นทางของเรา เพื่อไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน นี่ก็เป็นบทสรุปของหนังสือเล่มนี้นะคะ หวังว่าสิ่งที่เราสรุปในวันนี้ค่ะ แม้ว่าเป็นบทสรุปที่สั้น แต่ว่าบางบทความ บางบทเรียนก็จะสามารถนำไปปรับ และก็นำไปประยุกต์กับชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็ไว้เจอกันใน EP ถัดๆไปในหนังสือเล่มถัดไปนะคะ หากเรามีหนังสือเล่มอื่นมาเล่าสู่ฟัง เราก็จะเอามาสรุปเช่นนี้ให้ฟังอีกค่ะสำหรับรอบนี้ สวัสดีค่ะ